สวัสดีค่ะ เจอกับส่องสายแดกอีกเด้อพี่น้องวันนี้เฮามายำขนมจีนกันจ้ะเนาะ ยำขนมจีนเนาะขนมจีนนี่ก็ อ่าไปอุ่นก่อนเนาะอุ่นคือจังได ต้มน้ำร้อนลวกเนาะพี่น้องเพราะว่าไอ้ขนมจีนนี่มันสิจับตัวเป็นก้อนเนาะก็เลยบ่มักก็เลยแบบว่าเออให้มันแบบเปียกๆหน่อยนึงเนาะร้อนๆเนาะพี่น้อง กินแบบร้อนๆมีหยังแน่ว่าตีไอ้ก้อยขนมจีนพี่น้อง ก็มีพริกเนาะแล้วก็หอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้อง แล้วก็ถั่ว ถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็ บักนาวพี่น้อง ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วเนาะพี่น้อง มีข้าวคั่วนำ แล้วก็มีปลาร้าเนาะ ปลาร้านี่เป็นปลาร้าสายแดกเองเนาะพี่น้อง สูตรยำ แล้วก็มีชิไอชูรสชูรสนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ อ่า พริกแห้งอืมพริกขั่วพริกทอดเนาะพี่น้องอืมอ่าเข้ามายำกันเลยเนาะนี่ อยู่ผู้เดียวพี่น้องใส่มือเดียว เดี๋ยวยำก่อนเนาะ ใส่อหย่างก่อนติใส่ถั่วไปเลยพี่น้อง ใส่ถั่วไปก่อน เนี่ยใส่มือเลยพี่น้องเด้อ ใส่ถั่ว ใส่พริกเนาะลงไปเลยเนาะ แล้วก็หอมแดงที่เราหั่นไว้นั่นแหละพี่น้อง ใส่ไปก่อนเนาะ เออ ลืมไหม้อีกแล้วพี่น้อง นี่เนาะ เป็นมันเออ นี่เนาะ แล้วก็คนเข้ากันเนาะ คนให้เข้ากันก่อน ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องใส่แดกมากๆเมนูนี่เนาะกินง่ายเฮ็ดง่าย กินง่ายอยู่ง่ายนะพี่น้องชูรสนิดนึงเลยพี่น้องอืมผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย <laughs> ผู้ใดมักมักหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะแต่ขออันให้แซ่บก็ต้องใส่ ใส่หลายนั่นแหละพี่น้องอืม นี่เนาะแต่ว่าอันนี้ปลาร้าเฮามันมันนัวอยู่แล้วพี่น้องนี่เนาะ มันนัวอยู่แล้วเนาะ แล้วก็บีบมะนาวนะพี่น้อง บีบมะนาวลงไป ตั้งกล้องไป อยู่ผู้เดียวเนาะตั้งกล้องเอา นี่เลย ใส่แดกกะสิมักเปรี้ยวนิดนึงพี่น้อง จะได้สะใจนะตอนนี้ช่วงนี้หนาวเลยพี่น้องอยู่กรุงเทพก็อากาศหนาว เย็นๆน่ะบ่หนาวเย็นอืม ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วนี่หาสิให้ดีก็คือคั่วใหม่ๆยังหอมเนาะพี่น้องแต่นี่ใส่แดกซื้อเอา นี่หอมข้าวคั่วอยู่ด้วยพี่น้องว่ากันเลย นี่เนาะ ใส่อันนี้ขีบเอาพี่น้องบ่ให้มันเละเนาะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องไป นะ เดี๋ยว นี่เอา เอามามีประโยชน์อย่างน้อยหน่อยแนวนี้นี่ก็ได้เราสิเนียบคนนี้บ่อยู่ นี่พี่น้อง เอามาชิมมันก่อนเนาะ ชิมก่อน อืม แซ่บพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักข้าวคั่วหลายก็ใส่หลายนะพี่น้องจะใส่แดกใส่ใส่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้อง ต้นหอมผักชีลงไป แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย เอามากินกันเนาะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดกินเด้อผู้ใดเห็น ลองเฮ็ดเบิ่งใส่แดกคือเฮ็ดแปลกๆนะ ผู้ใดเคยเฮ็ดในก้อยขนมจีนเนาะบางคนก็เฮ็ดยำใส่ปลาทูเนาะแต่พี่น้องใส่แดกบ่ใส่ปลาทู ใส่แดกมักแบบนี้เนาะใส่พริกป่นอีกจักหน่อยเนาะมันจะได้เผ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อใส่พริกป่นเข้าไปอีก มักหลายก็ใส่หลาย ใส่พริกป่นเข้าไปอีกพี่น้อง ใส่พริกป่นสีสันมันก็จะดูดีอีกนิดนึงพี่น้องหน้าตาดูดีเนาะ เลย อ่าเอาไปกินกันเลยพี่น้องแซ่บแน่นอนเนาะสูตรนี้ โอเคค่ะ จ้าพี่น้องอ่าเฮาก็มากินยำขนมจีนกันเลยเนาะยำเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ไอ้ก้อยขนมจีนพี่น้องก้อยขนมจีนเนาะเว้าผิดเนาะก้อยขนมจีนเด้อพี่น้องอ่ามากินกันเลยเนาะเทใส่ถาดนี้เลยนะพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง ใส่แดกบ่ใส่เบิดเด้อพี่น้อง ค่อยกินไปเนาะนี่เนาะ เป็นยังไงบ้างพี่น้องผู้ใดอยู่แถวใดก็ดูแลสุขภาพเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ใส่แดกหนาสดเด้อพี่น้อง <laughs> ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ โควิดมาอีกแล้วพี่น้องจักอยู่บนใดล่ะโควิดก็ได้เพิ่นเพิ่นก็เตือนเนาะ อืม ครับพี่น้อง กินกับ สะระแหน่ ผักชี นานเลยบ่เลยลงคลิปอีกพี่น้อง อืม กินง่ายๆพี่น้อง อากาศจะเย็นๆพี่น้อง นะ จากสะพานใหม่ อืม แต่ ถ้าว่าสิได้กลับไปลาวก็บ่ได้กลับอีกแล้วพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วโควิด อากาศยิ่งหนาวพี่น้องดูแลเจ้าของอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พริกพี่น้อง ซื้อไหน นี่แต่มันน้องแก้เผ็ด พริกเม็ดบ่พอใส่พริกผงไปพร้อมพี่น้อง หอมแดงเลย เผ็ดร้อนพี่น้อง สะใจพี่น้อง ออกหอมเลย หน้าแดงเลยเป็นเผ็ด เฮ้ยสุดใจเลยพี่น้อง ทะลุหูเลยค่ะ ขนมจีนเส้นหน่อยพี่น้อง ให้แล้วค่อยให้แล้ว น้ำตาไหลเลยพี่น้อง กินแตงแก้เผ็ดก่อน อืม เผ็ดหลายพี่น้อง เดี๋ยวกินต่อพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาติดตามชมเพจสายแดกด้วยจ้า แล้วก็ช่อง YouTube ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อช่วยติดตามกันได้ให้เป็นกำลังใจสายแดกด้วยจ้า ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮ็ดใหม่เนาะโอ้เพจหลายมึงน้ำตาก็ไหลขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ